สวัสดีครับ ช่อง leeming Show นะครับยูโรวันนี้คุยกันบรรยากาศนะครับในการเริ่มเตะกันแล้วเริ่มเข้มข้นนะฮะก่อตัวทีละเล็กทีละน้อยนะครับอาจจะยังซึมๆในความรู้สึกของแฟนบอล นะครับชาวไทยแต่ว่า พอเข้ารอบ ต่อไปนะครับก็จะเข้มข้นขึ้นลำดับนะครับ เมื่อวานนี้ก็พลิกล็อกกัน2คู่นะฮะแหม โดยเฉพาะโรมาเนียเนี่ยก็เอาชนะ ยูเครนไปได้นะครับ เมื่อวานนี้ ก็พลิกล็อก2คู่นะครับอีกคู่หนึ่งเบลเยียมก็แพ้นะฮะแหม เนี่ยท่านต่อ ศักดิ์เพอก็หงายท้องกันไปนะแพ้สโลวาเกียไปนะครับก็เดี๋ยวรุ้นต่อนะฮะส่วนปิดท้ายในกลุ่มดีครับฝรั่งเศสชนะออสเตรียนะครับแต่ว่าแม่เสียคลียันเอ็มบัปเป้นะครับมีปัญหา จมูกนะครับบาดเจ็บอาจจะต้องเห็นบอกใส่หน้ากากนะครับ นี่ต้องระวังเรื่อง การบาดเจ็บของซูเปอร์สตาร์นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วก็จะได้พูดถึงซูเปอร์สตาร์ในยูโรครั้งนี้นะครับถ้าจะว่าไปนะฮะก็จะมีหลายคนนะฮะฟิลฟอร์เดนนะครับไม่ว่าจะเป็นควิน เดอบรอยส์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นลูก้าบูดิชนะฮะพอบานไม่รู้โรยหรือคลียันอิมปัปเป้นะฮะอีกหลายคนแต่ความโดดเด่นเบอร์หนึ่งเนี่ยหลีหมิงว่า เราต้องยกให้คนคนนี้เลยหนึ่งเดียวคนนี้ครับก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนะครับปฏิเสธไม่ได้ครับว่า เขาเนี่ยโอ้โหอายุจะ40แล้วนะครับแต่ว่าทำสถิติไว้อย่างสุดยอดนะครับ CR7 นะฮะ ทิ้งไว้สถิตินี้ยากที่ใครจะทำลายได้ครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ จำนวน นะที่เตะรับใช้สโมสรคือเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยนะครับ 1,204 นัดนะครับแล้วก็ยิงไปได้ ถึง873 ประตูจาก การอ้างอิงของสหพันธ์ประวัติศาสตร์และสถิติฟุตบอลนานาชาติอย่างเป็นทางการเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลย แอสซิสต์ก็เยอะ249 ครั้งนะครับนะฮะแล้วก็ ลงรับใช้ทีมชาติโปรตุเกส205 นัดนะฮะแถมยิงไปถึง128 ประตูนะครับ ทำแฮตทริกไป10 ครั้งไม่มีผู้ชายหน้าไหนนะฮะที่จะทำได้ในทีมชาตินะครับ การเล่นฟุตบอลโลกมาถึง5 ครั้งนะครับเป็นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับ แล้วก็ นะครับ 5 ครั้งครับได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นรองฟรานเชสโกเกนโตที่ได้ 6 ครั้งนะครับโอ้โห แล้วก็ 7 ฤดูกาลครับได้ตำแหน่งดาวซัลโวในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ4 ครั้ง ที่พี่โดได้รางวัลรองเท้าทองคำนะฮะส่วนถุงเท้าเนี่ยไม่มีครับไปหาเอาเองหาไหมนะฮะ บัลลงดอร์ได้ไป 5 ครั้งนะครับ ได้ไปส่วนแชมป์ตลอดอาชีพการเป็นนักฟุตบอลเนี่ย33แยกแยะโอ้โห ไม่ต้องไปแยกแล้วกันนะ ไปหาอ่านเอานะฮะ <laughs> แหมจะไปพูดง่ายอย่างนี้นะครับ ความเป็นซุปเปอร์สตาร์ของเขาที่ยืนยังกีรังยั่งยืนนะครับแล้วก็ เขาจะเล่นในยูโรเป็นครั้งที่6นะฮะโอ้โห6ครั้งของเขาเนี่ยนะครับเขาคว้าแชมป์ยูโรมาได้นะครับในปี 2016 นะฮะ บทบาทตอนนั้นเนี่ยเป็น Player and Manager ไกลๆเลยนะฮะ สุดยอดนะครับ เท่าๆกับที่นะครับในการแข่งขันยูโรครั้งนี้นะครับคริสเตียโน่ โรนัลโดนำทีมโปรตุเกสนะครับ เป็นรอง เป็นตัวเต็งนะฮะจากการวิเคราะห์ของซุปเปอร์คอมพิวเตอร์เขาบอกว่าโอกาส 9.2% นะฮะก็คือเป็นเต็ง 5 นะครับมีลุ้นทีเดียวเชียวครับผู้เล่นของโปรตุเกส ชื่อชั้นหลายคนน่าสนใจมากนะครับทั้งนี้นะครับโปรตุเกสนะครับวันได้คิวการเตะเรียบร้อยแล้วนะครับ นะก็พลาดไม่ได้นะครับใน การเตะวันพรุ่งนี้นะครับนะฮะแกจะเตะตี 2นะครับในกลุ่ม F กับเช็คนะฮะ เสียดายครับไปเตะสักตี 2ลีหมิงไม่ได้ดูเดี๋ยวก็ดูแล้วกันนะว่าคริสเตียโน่ โรนัลโด จะสร้างผลงานในยูโรครั้งนี้ได้หวือหวาฮือฮาน่าสนใจขนาดไหนยิงประตูเพิ่มได้ไหมทำทีมไปไกลนะตันที่แชมป์ยูโรและนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าเขาทำได้ดีรักษาสภาพร่างกายอีก2ปี ฟุตบอลโลกคราวหน้า น่าจะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขาแล้วครับนะคงไม่ เตะไปถึง45ปีแน่นอนนะครับถ้าได้แค่อีก2ปีไปเล่น ฟุตบอลโลก กับทีมชาติโปรตุเกสก็ถือว่าเป็นสุดยอดพี่โดนะฮะเชียร์กันลีหมิงก็ชื่นชมเขานะครับตั้งแต่สมัยโนเนมมาแมนยูใหม่ๆนะครับเป็นนักเตะทรงคุณค่าที่แบบหาได้ยากกว่าจะมี ซุปเปอร์สตาร์แบบนี้เกิดจุติขึ้นมาบนโลกใบนี้นะครับแม้ถ้าไม่มีโรนัลโดไม่มีคริสเตียโน่ ลีโอเนลเมสซี่ นะครับจากนี้ไปเนี่ย หาตัวตายตัวแทนไม่ได้เนี่ย โลกฟุตบอลก็คงจะเหงา กร่อยลงไปอย่าง พอสมควรนะครับนี่คือเรื่องราวช่อง leeming Show กับผู้ชายหน้าตาดีนะครับหน้านี้ตึงมากเลยนะ เดี๋ยว พรุ่งนี้จะพากยูโรนะครับโอ้โหคู่ ดีด้วยครับแอลเบเนียกับ โครเอเชียนะครับติดตามleeming Show กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ ปูนปูน สวัสดีครับพี่
Sorry ass DJ.